ไต้หวันให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สัตว์ป่าสงวนเป็นอย่างมาก ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาได้เร่งจัดตั้งศูนย์พยาบาลสัตว์ป่าในเขตภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้และเกาะรอบนอก ขณะที่ภาคตะวันออกซึ่งมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์และสัตว์ป่าอาศัยอยู่มาก กลับยังไม่มีการจัดตั้งศูนย์พยาบาลสัตว์ป่าสงวนในเขตภาคตะวันออกขึ้น อย่างไรก็ดีกรมป่าไม้คณะกรรมการการเกษตรได้ร่วมมือกับสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าไต้หวันหรือ Y1 เปิดรับบริจาคเงินตั้งแต่ปลายปี 2561 ซึ่งได้รับเงินบริจาคทั้งสิ้น 365 ล้านเหรียญไต้หวัน เพื่อนำไปช่วยในการจัดตั้งศูนย์พยาบาลสัตว์ป่าสงวนทางภาคตะวันออก นายหลินหัวชิง อธิบดีกรมป่าไม้กล่าวในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือระหว่างกรมป่าไม้กับสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าไต้หวันว่าที่ผ่านมาภารกิจด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่าของรัฐบาลจะเน้นไปที่การจัดหาที่อยู่อาศัยและการรักษาพยาบาลสัตว์ป่า ค่าใช้จ่ายและทรัพยากรที่ใช้ในภารกิจดังกล่าว ส่วนใหญ่มาจากงบประมาณของทางราชการ แต่สำหรับในประเทศที่พัฒนาแล้วนั้น ภาคประชาชนมักแสดงความประสงค์ที่จะมีส่วนร่วมในการปฏิบัติภารกิจและให้ความช่วยเหลือภาครัฐบาลในด้านค่าใช้จ่าย การที่สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าไต้หวันออกมาช่วยเรี่ยไรเงินบริจาคจากประชาชน เพื่อร่วมกันจัดตั้งศูนย์พยาบาลสัตว์ป่าภาคตะวันออกในครั้งนี้ นับว่าเป็นแบบอย่างที่ดีขององค์กรภาคเอกชน ในการมีส่วนร่วมในภารกิจอนุรักษ์สัตว์ป่าสงวนของไต้หวัน ทางด้านฉีเมิ่งโหย นายกสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าไต้หวันกล่าวว่าในปัจจุบันศูนย์พยาบาลสัตว์ป่าภาคตะวันออกเริ่มเปิดดำเนินการแล้ว และได้ให้การรักษาพยาบาลสัตว์ป่าที่ชาวบ้านพบเจอโดยบังเอิญ และนำมาส่งมอบให้ทางศูนย์ช่วยรักษาพยาบาล ซึ่งในจำนวนนี้เป็นตัวลิ่นมากที่สุด อาจเป็นเพราะในปัจจุบันมีสุนัขจรจัดที่เข้าไปอาศัยอยู่ในเขตป่ามากขึ้น ซึ่งสุนัขจรจัดเหล่านี้จะเป็นอันตรายต่อตัวลิ่น จึงเรียกร้องประชาชนอย่าให้อาหารแก่สุนัขจรจัดวิธีที่ถูกต้องควรแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปจัดการ เพื่อป้องกันการขยายพันธุ์ ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสัตว์ป่าและทำลายระบบนิเวศ อัญชันทรงพุทธรายงาน